สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเจ้าเจ้าตัวเครื่องนะครับผม iPad Pro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วนะครับผมจะพูดถึงในเรื่องต่างๆแบบโดยรวมเลยนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผม body เครื่องนะครับ body เครื่องนะครับผมไม่แตกต่างจากเดิมครับเป็น body ลักษณะแบบว่าเป็น iPad Pro สองพันยี่สิบ ลักษณะจะเหมือนกันครับแตกต่างที่คือรูลำโพงนะครับมันไม่ตรงกันครับผมแค่นั้นครับผมแตกต่างกับ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบ นะครับที่แน่คือใส่เคสของกันไม่ได้ครับเพราะว่าใส่เคสได้ครับแต่รูลำโพงมันอาจจะบังไปถึง สองถึงสาม รูนะครับกล้องหลัง body เดียวกันนะครับผมแล้วก็ด้านข้างครับนี่เลยครับผมเหมือนกันทุกประการครับกับ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบ ครับนี่เลยครับนี่เลยในส่วนของอุปกรณ์ในกล่องครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับอุปกรณ์ภายในกล่องครับผมประกอบด้วยนะครับอย่างแรกนะครับคู่มือครับผมนี่เลยอันนี้ผมจะพรีวิวช้าๆนะครับผมในในคู่มือครับก็จะมีสติกเกอร์ครับผมตามคอนเซ็ปต์ Apple ให้สองอันมาอยู่แล้วครับแล้วก็หัวชาร์จครับเป็นแบบยี่สิบวัตต์นะครับผมเอามาให้เราเลยนี่ครับผมยี่สิบวัตต์เขียนบอกเลยนะครับว่าหัวชาร์จขนาดยี่สิบวัตต์แล้วก็สาย ยู เอส บี Type C ครับ Type C ทั้งสองด้านเลยนะครับเพื่อใช้ต่อกับ iPad ครับในในตัวเจ้า iPad นะครับใช้ ซี พี ยู นะครับเป็น M วัน นะครับผมเป็น ซี พี ยู เดียวกับ MacBook รุ่นปัจจุบันนะครับก็คือความเร็วความแรงคือแรงแน่นอนครับผมแล้วก็พอร์ตนะครับเปลี่ยนจากเดิมก็คือทุกอย่างครับเหมือนเดิมเปลี่ยนพอร์ตด้วยครับผมพอร์ตจากเดิมนะครับผมนี่เลยแต่ก่อนนะครับใช้พอร์ต ยู เอส บี Type C ธรรมดาแต่พอรุ่นเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้พอร์ตเป็น Thunderbolt นะครับทำให้การรับส่งการเขียนข้อมูลรวมถึงการชาร์จนะครับอาจจะเร็วกว่าเดิมครับผมนี่เลยครับผมความจุที่ผมซื้อมานะครับก็คือสองห้าหกนะครับพูดถึงในเรื่องปากกาด้วยครับผมปากกาเราสามารถเอาปากการาคาไม่แพงนะครับที่ขายใน Shopee สามารถนำมา touch screen ได้ครับเดี๋ยวผมลอง touch screen ให้ดูครับโดยไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผมใช้แอป GoodNotes ครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับนี่ครับอันนี้ผมจะรีวิวไปช้าๆให้เลยนะครับครับเราเอามือวางก็ได้ครับเวลาเขียนเห็นไหมครับ นี่ครับ คือปากการาคาแค่นี้ถือว่าโอเคครับในการใช้งาน เพราะผมไม่ค่อยเอามาวาดรูปครับ ผมมาขีดเขียนบันทึกจดบันทึกผมจึงเอาปากการาคาประมาณนี้ครับ ในใน Shopee Lazada เพื่อนๆก็ไปลองหาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าราคาเท่าไหร่ครับผมสเปคก็จะคล้ายๆกันครับ ไม่แตกต่างกันมากครับทุกยี่ห้อ แต่ของ Apple Pencil ผมว่ามันแพงผมเลยไม่ซื้อครับแต่สำหรับใครซื้อครั้งเดียวก็จบคือ Apple Pencil นะครับ ในส่วนของเรื่องกล้องนะครับ ผมจะพูดเรื่องกล้องนะครับ กล้องหลังนะครับ สเปคมันไม่แตกต่างจากเดิมครับ การถ่ายรูปนี่ครับผม ผมได้ถ่ายรูปมาครับ กล้องหลังครับ skin tone ก็ออกจะโทนแบบโทนธรรมดาคล้ายๆเราถ่ายใน iPhone เลยครับผม นี่เลย ในส่วนของในส่วนของกล้องครับผม ในส่วนของกล้องหลังครับ จะมีเลนส์ normal กับเลนส์ ultra wide เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับผมคือวิดีโอที่ผมถ่ายจากกล้องหลังมานะครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในการใช้ Ultra Wide ขนาด สี่ เค สามสิบ frame rate ครับผม นี่นะครับ สี่ เค สามสิบ frame rate นะครับ
แล้วก็กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าจะมีเลนส์ ultra wide นะครับ พิเศษนะครับ กล้องหน้าคือมีเลนส์ ultra wide ทำให้เราถ่ายวิดีโอเป็นเลนส์มุมกว้าง พูดง่ายๆครับ เรามาถ่าย vlog ก็ได้ครับผม มันกว้างดีมากครับ นี่ครับที่ผมทดสอบมาให้ดูนะครับในการถ่าย
นี่นะครับผม เดินครับ อันนี้ถ้าสมมุติเราถ่ายแบบวิดีโอกล้องหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผม นี่ นี่เลยครับ นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยครับ อันนี้ผมเดินนะครับผม เดินปกตินะครับ
นี่ครับจะเห็นได้ว่าการถ่ายมุมที่วิดีโอของผมคือมันเป็นเลนส์มุมกว้างมากครับ อันนี้คือรูปภาพที่ผมถ่ายมานะครับ เห็นไหมครับ รูปภาพคือรูปภาพรู้สึกว่ามันถ่ายได้เก็บรายละเอียดของแสงนะครับ แต่ในที่มืดอาจถ่ายไม่ดีนะครับ เพราะว่าค่า F มันอาจจะไม่สู้ในที่มืดเท่าไหร่ครับ แต่ในที่แสงจ้านะครับของรุ่นนี้ทำงานได้ดีมากครับผม พูดถึงนะครับในส่วนของการงอนะครับ ผมจะพูดเรื่องการงอนะครับ ในการงอนะครับโอกาสมันเกิดขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่า เครื่องนี้ครับผมเพราะว่ามันใช้ body ลักษณะเดิมเพราะว่า Apple บอกว่าไม่อยากใช้วัสดุใหม่ครับเพราะว่าการรีไซเคิลครับพูดง่ายๆครับคือ Apple รักโลกครับห่วงว่าถ้าเปลี่ยนรีไซเคิลแบบแข็งแข็งแรงๆหรือว่าแข็งแรงกว่านี้ครับผมมันอาจจะผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นเหตุผลของ Apple นะครับผมก็พูดตามที่ผมดูพรีวิวหรือว่าดูรีวิวของ Apple มานะครับแล้วก็การการเช็คนะครับผมการเช็คว่าเครื่องงอไหมเราหาพื้นที่เรียบครับผมแล้วเราก็วางจากนั้นนะครับผมหากระดาษก็ได้ครับสอดเข้าไปถ้าสอดง่ายหรือว่ามีเส้นโค้งเนี่ยครับผมหรือว่ามันโยกเยกหรือว่าแนวนี้โยกเยกก็คือเครื่องท่านมีโอกาสงอนะครับอย่างแรกท่านก็เอาวางตรงนี้นะครับอย่าวางตรงนี้ครับเพราะว่ากล้องท่านมันบังนะครับวางคว่ำหน้าลงนะครับ นี่นะครับผม ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับในส่วนของการเล่นเกมการเล่นเกมทุกอย่างครับไหลลื่นเลยครับกับ ซี พี ยู เอ็ม หนึ่ง นี่ผมไม่ขอพูดเลยครับเพราะว่าผมลองเกมนี้ครับผมลอง อาร์ โอ วี ลอง Genshin Impact ลอง พับจี ลอง Free Fire ลองเกมต่างๆครับผมที่มันหนักๆก็สามารถเล่นได้ทุกแอปพลิเคชันของเกมอย่างไหลลื่นครับไม่มีกระตุกแน่นอนครับอันนี้ข้อดีของ iOS นะครับที่ผมขอชมนะครับว่าการจัดการการเล่นเกมได้ดีมากครับแล้วก็การเล่น Facebook Twitter ไอ จี นะครับผมก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผมในการใช้งานนะครับ ในส่วนของที่ผมใช้มานะครับในการชาร์จหรือว่าแบตเตอรี่นะครับที่บางคนนะครับเคยเห็นว่าอุ๊ยทำไมแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแบตมันไม่ขึ้นครับเพราะว่าเหตุผลนะครับมันเหมือนกับ iPhone นะครับมันรักษาถนอมแบตเราถ้ามันรู้สึกว่าแบตเตอรี่เข้าเกินอัตราหรือเข้ามากจนเกินไปครับทำให้ แบตเตอรี่มันทำงานผิดปกติดังนั้นมันจะทำเต็มที่แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นที่มันกลับมาสู่สภาวะปกติมันจะค่อยๆไล่ครับผมจาก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย อย่างช้าๆครับระหว่าง หนึ่งถึงแปดสิบ มันจะชาร์จเร็วมากเลยครับจาก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย มันจะค่อยๆปรับลงนะครับผมในการใช้งานนะครับเพราะว่า Apple นะครับห่วงการใช้งานสุขภาพแบตนะครับมันจะเหมือนลักษณะนะครับผมของ iPhone นะครับที่เราดูเปอร์เซ็นต์แบตแล้วมันจะมีการตั้งค่าครับผมที่ว่าแบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่ครับผมนี่ นี่ครับผมมันจะบอกว่าแบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่ครับผมนี่ นี่ครับ มันง่ายๆว่ามันเป็นแบบว่าถนอมแบตของเราครับว่าให้เราใช้งานแบตเตอรี่ได้เท่าไหร่ครับในเรื่องประกันนะครับผมจะพูดถึงเรื่องประกันประกันบางคนแบบเปิดเครื่องยี่สิบเอ็ดเฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นปีหน้าว่ายี่สิบเอ็ดอย่างนี้เพราะว่าง่ายๆนะเพราะว่าประกันนะครับมันจะนับถอยหลังหนึ่งวันสมมติผมเปิดยี่สิบเอ็ดมันจะขึ้นประกันคือยี่สิบของปีหน้านะเพื่อนๆต้องเข้าใจแบบนี้นะครับผม ในส่วนของการใช้งานนะครับผมว่าความจุที่ผมแนะนำว่าท่านเพื่อนไม่วาดรูปเล่นเกมหรือเล่นอะไรหนักผมแนะนำว่าหนึ่งสองแปดก็เหลือๆครับแต่ถ้าเพื่อนๆเล่นเกมหนักๆอะไรบ้างผมแนะนำว่าสองห้าหกคือทางออกที่ดีมากครับในการใช้งานคือสองห้าหกขึ้นไปนะครับ พูดในส่วนของการติดฟิล์มนะครับ ผมติดฟิล์มแบบกระจกนะครับ เพราะว่าข้อดีของการติดฟิล์มแบบกระจกนะครับผมมันจะใช้งานนะครับก็คือใช้งานได้ดีครับ ฟิล์มแบบกระจกก็คือมันจะไหลลื่นและการดูคอนเทนต์สีสันหน้าจอนะครับของ iPad นะครับ จะออกมาได้อย่างสมจริงครับแต่แต่ถ้าเป็นฟิล์มแบบว่าฟิล์มแบบเขียนนะครับแบบกระดาษนะครับผมมันอาจจะแสงทำให้แสงเรา drop และเวลาเราดูหนังครับ มันจะไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับผม มันจะแสงสี drop ลงครับผม ในเรื่องแบตนะครับ แบตของ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อึดครับผม และการดู Netflix นะครับ รองรับแบบ เอช ดี อาร์ ทำให้ดูหนังแบบดีมากครับ แล้วก็ลำโพง สี่ ตัวฟังเพลงคือเสียงดีมาก ผมทำการทดสอบในการฟังเพลงให้เพื่อนดูแล้วเพื่อนๆก็ไปหาดูได้เลยนะครับผม แล้วก็ปิดฉากนะครับผมมีคลิปการเล่นเกมในเกมต่างๆให้ดูเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสรุปว่าราคานี้ในตัว สิบเอ็ด นิ้วยังไงก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับ PrePlay ก็ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ